สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ครูดวงยี่หว่านะคะ วันนี้เราจะไปเรียนกันเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูดวงในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยที่หก ลิงกับจระเข้ แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบหก และ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบเล่มประหยัดขึ้นมากันเลย วันนี้ครูดวงจะพาเด็กๆมารู้จักกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์นะคะ ขอขยายภาพนิดนึงนะ อ่ะมาดูกันนะคะ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันมีหลายอย่าง เช่น เครื่องหมายจราจร สัญลักษณ์บอกสถานที่ สัญลักษณ์บอกลักษณะอากาศ มาดูตัวอย่างเครื่องหมายต่างๆกันนะคะ ภาพแรกจะเป็น อ่า ภาพของเครื่องหมายที่จอดรถค่ะ ต่อไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายห้ามจอด จะสังเกตได้จาก ภาพแรกนะคะ จะไม่มีขีดทับ ส่วนภาพที่สองมีขีดทับ นั่นก็แปลว่าห้ามนั่นเอง ไม่ว่าเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ใดๆ ถ้ามีการขีดทับ บนรูปภาพนั่นหมายความว่าห้ามค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ภาพนี้ เขาบอกว่าหยุด มีคำว่าหอยออุดอหยุด ปรากฏอยู่บนป้าย นั่นหมายความว่าให้หยุดรถนะคะ ต่อไปภาพนี้จะเป็นภาพแตรนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายห้ามอยู่ ก็คือการขีดทับ นั่นก็คือห้ามใช้เสียงค่ะ ไปต่อนะคะ ภาพนี้เป็นคนกำลังเดินข้ามทางม้าลายอยู่ ใช่แล้วค่ะ เป็นเครื่องหมายของ ทางม้าลายนั่นเอง เด็กๆจะพบเห็นได้ตามถนนนะคะ ต่อไปภาพนี้นะคะคือ เอ่อเป็นเครื่องหมายเลี้ยวขวาแล้วก็มีการขีดทับ นั่นก็แปลว่าห้ามเลี้ยวขวานั่นเอง ทั้งหมดจะพบได้บนถนนสี่แยกไฟแดงหรือตามสถานที่ชุมชนต่างๆค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างสัญลักษณ์นะคะ ภาพนี้เด็กๆจะพบเห็นบ่อยเลยที่โรงเรียนที่สาธารณะหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะมีสัญลักษณ์ของห้องน้ำผู้หญิงนะคะ จะเป็นภาพใส่กระโปรง แล้วก็ห้องน้ำผู้ชายก็จะเป็นภาพผู้ชายแบบนี้นะคะ ไปต่อกันที่ภาพนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของโทรศัพท์ ก็จะเป็นการแจ้งให้ทราบว่าในบริเวณนี้เป็นที่ที่มีโทรศัพท์สาธารณะ หรือว่าเป็นที่สำหรับใช้โทรศัพท์นั่นเอง ต่อไปเป็นภาพร่มนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมา หรือว่าเป็นภาพก้อนเมฆที่มีฝนอยู่ นั่นหมายความว่าฝนตกหรือมีฝนตกนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ภาพก้อนเมฆก้อนใหญ่นะคะ ก็แปลว่ามีเมฆมากนะคะ ก็จะเป็นการเตือนนะคะ ในเรื่องของพยากรณ์อากาศ แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพพระอาทิตย์ค่ะ ก็คืออากาศร้อน ต่อไป จะเป็นภาพคนจูงสุนัขนะคะ แล้วก็มีการขีดทับนั่นหมายความว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้านะคะ อาจจะเป็นโรงแรมหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่เขาไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไป ต่อไปจะเป็นภาพ บุหรี่นะคะ ที่ถูกจุดแล้ว และมีการขีดทับ นั่นหมายความว่าห้ามสูบบุหรี่นั่นเอง แล้วก็บางที่ก็อาจจะมีที่สำหรับสูบบุหรี่เฉพาะเอาไว้ให้นะคะ จะมีป้ายสองแบบ คือแบบที่มีขีดทับแปลว่าห้าม และแบบที่ไม่มีขีดทับก็จะแปลว่าให้สูบได้ในบริเวณที่ตรงนี้จำกัดเอาไว้เฉพาะให้ตรงนี้แบบนั้นนะคะ เด็กๆ จะมีสองแบบอย่าสับสนนะ อ่ะโอเค เก่งมากๆเลย มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ มาดูที่หน้า สี่สิบหก ครูขอขยายภาพหน่อยนะคะ อ่ามาดูที่ข้อเก้าใหญ่นะ เขียนคำแทนภาพให้เป็นประโยคแล้วอ่านออกเสียง มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ น้องนุ่งจุดๆๆมีภาพมาให้ในทุกข้อเลยนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ น้องนุ่งกางเกงนั่นเอง เก่งมากค่ะ ไปต่อข้อที่สองค่ะ ฉันไปเที่ยวจุดๆๆดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นอะไรคะ ทะเล ต่อไปข้อที่สามค่ะ ภาพอะไรคะ คุ้นๆเหมือนเมื่อกี้ที่ครูดวงเพิ่งพูดไป ก้อนเมฆนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าทุกข้อจะมีสระเอผสมอยู่ด้วยนะ อ่า ข้อที่สี่ค่ะ ยายชอบดูจุดๆๆอะไรเอ่ย การแสดงพื้นบ้านของไทย อะไรคะ ยายชอบดูลิเกนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ พี่ไปดูจุดๆๆที่สวนสัตว์ ไม่ใช่กิ้งก่านะ จระเข้นั่นเอง เก่งมากค่ะ เด็กๆ ไปต่อค่ะ ข้อสิบ เขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอ สระเอเสียง ยาว ลองออกเสียงซิเอ เสียงยาวนะคะ ถ้าหนูออกเสียงสั้นก็จะเป็นอีกสระหนึ่งเลยนะ จำให้ดีนะคะ สระเอ เสียงยาว เขียนไว้จุดๆๆพยัญชนะต้น เขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ ตัวเดียวนะ ถ้าสองตัวก็จะเป็นอีกสระหนึ่งนะคะ อย่าสับสนนะ โอเค มาดูกันต่อนะคะ เรื่องสัญลักษณ์ เดี๋ยวขอขยายภาพหน่อยนะคะ อ่า ข้อสิบเอ็ดค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างหน้าคำตอบที่ถูกต้อง มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อกี้นี้ที่ครูดวงสอนไป ตัว P ที่ถูกขีดทับนั่นแปลว่าห้ามนะคะ ห้ามอะไรเอ่ย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรคะ กอไก่ห้ามผ่าน ขอไข่ห้ามจอด ถูกต้องแล้วค่ะ ห้ามจอดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ อ่า เป็นรูปผู้หญิงใส่กระโปรงนะคะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ ห้องน้ำหญิง ไปต่อค่ะ ข้อที่สาม เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เป็นรูปกล้องนะคะ กอไก่ถ่ายภาพได้ ขอไข่ห้ามถ่ายภาพ มีขีดทับนั่นแปลว่า ห้ามนั่นเอง ห้ามถ่ายภาพนะคะ อาจจะเป็นในสถานที่ที่สงวนลิขสิทธิ์ไว้ หรืออาจจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์ที่อะไรต่างๆที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ภาพนี้อะไรคะ มีการกางร่มแล้วก็มีฝนตกลงมา อากาศวันนี้เป็นอย่างไรเอ่ย กอไก่มีเมฆมาก ขอไข่มีฝนตก ถูกต้องแล้วค่ะ ขอไข่มีฝนตก ไปต่อข้อที่ห้า เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรคะ อ่ะ มีการจุดบุหรี่นะคะ แล้วก็มีการขีดทับด้วยนั่นแปลว่าห้ามใช่ไหม ห้ามอะไรคะ กอไก่ห้ามสูบบุหรี่ ขอไข่ห้ามจุดไฟ ถูกต้องแล้วค่ะ กอไก่ห้ามสูบบุหรี่นั่นเอง เก่งมากๆเลย เด็กๆ เด็กๆจ๋า แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมฝึกอ่านภาษาไทยทุกๆวันนะ วันนี้ครูดวงลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ